เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ Roblox ครับทำการแจกนะครับ เสื้อผ้าครับ สาม ดี แต่คราวนี้ไม่ใช่แจ็คเก็ตครับคุณผู้ชม เป็นส่วนใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาครับวันนี้นะ เออสองส่วนเลย ตอนแรกเหมือนว่าจะมาแค่ส่วนเดียวใช่ไหม มาสองเลยครับ ทีนี้ไป นี่ มาตรงนี้ นี่เอามาง่าง เป็นทางด้านของ clothing เหมือนเดิมนะครับ มีเพิ่มครับ จากเดิมที่มีแค่แจ็คเก็ต มี T-shirt แล้วก็มี pants นะคุณผู้ชม T-shirt เสื้อ T-shirt แล้วก็กางเกงครับ เดี๋ยวดู T-shirt ก่อน นี่ T-shirt เป็นอย่างนี้ เป็นเสื้อผ้าครับ เป็นเสื้อลายโลโก้ Roblox ปกตินะคุณผู้ชม ตามสไตล์ครับ T-shirt จริงๆมันมีเพิ่มเติมด้วยนะ อันนี้แจกฟรีครับสองชิ้น เดี๋ยวดูก่อนมันมีเพิ่มด้วยประเด็นอะ ไหนดูซิ นี่ มีอีกไหม นี่มีอีกนะคุณผู้ชม <laughs> มีหลายตัวเลยนี่ มีตัวนี้ ตัวนี้ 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 โอ้โห เยอะ แต่ยังไม่แจกฟรีนะคุณผู้ชม อันนี้รอปล่อยอยู่ เป็นเสื้อมัดย้อมก็มานะ <laughs> เสื้อมัดย้อม เสื้อลายทหาร เสื้อ แขนยาวก็มีนะครับ เออ หลายแบบจริง หลายแบบจริง นะ ต่อมาครับกางเกงคุณผู้ชม นี่ กางเกงแจกฟรีก็ มีนะครับ สองแบบ นี่คือเป็น brown pants แล้วก็ coastal pants สองอันนี้ที่แจกนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะคุณผู้ชม หรือตรงคอมเมนต์ปักหมุด เนี่ยครับ กางเกงแจกฟรี สองแบบ แล้วก็เนี่ยครับ กางเกงที่จะแจกเพิ่มเติม โอ้โห เยอะมาก แจกคือขายไม่หมด อันนี้ อันนี้น่าแจกฟรีเนาะ สองสีนี้ โอ้นี่เท่อะอยากได้ กางเกงไงเนี่ย เฮ้ย เท่เท่เท่ ขอให้แจกฟรีเถอะอันเนี้ยสาธุ เออ น่าใส่จริงกางเกงนี้เท่จริง กางเกงมีอะไรเนี่ย เหมือนเป็นพวก เส้นๆในเต็มเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เออ เท่มาก นี่ไม่ใช่ของ ยู จี ซี ใช่ไหม ถ้านี่เป็นของ Roblox โดยตรงนี่คือจะทึ่งมาก เพราะว่าเมื่อเขาเห็น Roblox แกทำอะไรแปลกนะคุณผู้ชม กางเกงสีฟ้ากางเกงยีนสีน้ำตาลสี เงิน โอ้โห หลายแบบเหลือเกินนะคุณผู้ชมดีจริง มา มาลองใส่ดีกว่า จริงๆจะไม่โชว์มากนะครับ เพราะว่าเราก็เคยใส่กับแจ็คเก็ตไปแล้ว แต่คราวนี้มากับกางเกงครับ มันอาจจะเหมือนเดิมนิดหน่อย เนี่ย มาตรงนี้ นี่ จริงๆมันมีแบ่งด้วยครับ เป็น top outerwear ก็ bottom top นี่คือเสื้อชั้นแบบเสื้อตัวบน outerwear นี่คือเสื้อชั้นนอก bottom นี่คือเป็นทางด้านของตัว กางเกง แต่ว่ามันจะมีเพิ่มจากแจ็คเก็ตมีนะครับ มีแจ็คเก็ตอย่างอื่นอีก แล้วก็มี T-shirt เพิ่มเติมอีก นะคุณผู้ชม มากางเกงก่อน นี่ ขอใส่หน่อย ปึ๊บ นี่ใส่กางเกง ผมอยากได้กางเกงนี้มานานนะเพราะว่าไอ้ขานิกกี้มันผอมใส่กางเกงเพิ่มเนี่ยมันจะหนาขึ้นหน่อยหนึ่งเห็นไหม เออ รองเท้ามันก็จะมีนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่มาตอนนี้ อนาคตอาจจะมี เนี่ยครับกางเกง ต่อไปนะเป็นด้านของเสื้อ T-shirt ขอใส่เป็นสีขาวแล้วกันนะลองใส่ดู T-shirt นี่มันเป็น layered clothing นะครับไม่ใช่ T-shirt แบบสภาพ สอง ดี เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ ตัวแบบ มันโชว์แบบเสื้อ T-shirt เสื้อยืดมันโชว์ข้างหน้าเยอะเนี่ยพอใส่ก็มัน <laughs> ปิดมิดเลย เออ ใส่เสื้อนี่มันเสื้อแบบ เสื้อ T-shirt ที่คลุมคอยาวมากนะจริงๆเออคลุมมากเยอะมาก เนี่ยคุณผู้ชม เป็นแบบนี้เลยนะเสื้อ T-shirt เออเป็นเซตเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชม เสื้อนะครับว่าเดี๋ยวก็จะมีการ มาแจกเพิ่มนะครับหรือมาขายนะครับต้องรอดูครับว่าจะมาขายเพิ่มตอนไหนน่าจะพรุ่งนี้ เพราะไอเทม layered clothing ตอนนี้คือมาถี่มาก เชื่อว่าไม่นานเกินรอครับรองเท้าครับจะมานะคุณผู้ชม <laughs> รองเท้ามาแน่นอนนะรับประกันแล้วก็อาโทที่ใส่ชุดพวกนี้ได้นะคุณผู้ชมนะ โอเค ขอถอดก่อนเพราะว่าไม่อยากใส่ นะรอดูครับว่าจะมาตอนไหนนะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาโชว์ในนี้นะคุณผู้ชมโชว์แค่เสื้อแจ็คเก็ตกับไม่ใช่แจ็คเก็ตดิ T-shirt แล้วก็กางเกงนะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เวนี้ครับสวัสดีครับ